Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. คือที่เขาขอมาเป็นพิเศษเนี่ยคือขอให้มือกลองของเราเนี่ย เป็นคนอวยพรให้ด้วย อ่ะอัญเชิญมือกลองเรามาอวยพรที่ที่หน้าไมค์หน่อยฮะ คุณโดมนะครับ คุณโดมจะมาอวยพรสำหรับเจ้าของวันเกิดวันนี้นะครับ
ครับผมก็วันนี้เป็นวันเกิดของ พี่ดาด้านะครับ ก็ขอให้ มีความสุขมากๆครับผมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อวยพรเนื่องในวันปีใหม่นะครับขอให้อ่าคนที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนครับ มีความสุขความเจริญนะ
ผมรู้สึกคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไงไม่รู้ นี่เราต้อง
ขอให้มีความสุขทุกคนครับผม
นี่เราต้องเล่นเพลงมหาฤกษ์กันไหมเนี่ย
เดี๋ยวตอนจบยิ่งใหญ่แน่นอน
มีความสุขด้วยนะครับ อยากได้อะไรก็ขอให้สมหวังนะครับ Happy birthday to you.